นำบทเรียนหรือสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้ให้กลายเป็นข้อเตือนใจให้เรานั้นได้กลับมาสู่การเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ให้ได้ โลกดุนยามีสัญญาณว่าความไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา สิ่งใดที่เราเป็นความมั่นอกมั่นใจว่าสิ่งนี้มันมั่นคงแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มั่นคงอยู่จริงเลย ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่เดือนบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กๆ หรือว่าจะเป็นบ้านหลังหนึ่ง 20-30 ล้าน หรือจะเป็น100 ล้านก็ตามล้วนแล้วแต่ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ รถที่ลอยไปกับน้ำไม่ได้เกี่ยงราคา ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้ผมและพี่น้องร่วมศรัทธารวมถึงบุคคลทั้งหลายที่เริ่มรู้สึกและเกิดความเข้าใจเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นสู่ห้วงเวลาจากนี้ไปน่าจะเป็นห้วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของเรานะเราควรจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะจะปรับเรื่องนั้นเรื่องนี้นะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีสาเหตุของการกลับคืนสู่อัลลอฮ์มากมายอยู่บนโลกใบนี้เป็นเรื่องราวหรือว่าเป็นสิ่งที่อุบัติขึ้นมาใหม่เราเพิ่งผ่านในช่วงของโควิด -19 เนี่ยเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเองร่องรอยแห่งความสูญเสียในเวลานั้นก็ยังคงอยู่บางครั้งคงอยู่เป็นหลักฐานอยู่ตรงหน้าบางครั้งเป็นเรื่องราวที่ถูกกลายเป็นประสบการณ์และบทเรียนที่อยู่ในหัวใจบางครั้งเป็นความคิดถึงบุคคลที่ได้จากไปในช่วงเวลานั้นดังนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความรักความเมตตาให้ผมและพี่น้องผู้ชมรายการทุกท่านให้เรานั้นได้นำบทเรียนหรือสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้ที่โลกเปลี่ยนไปแบบที่ไม่มีวันย้อนกลับนั้นเนี่ยให้กลายเป็นข้อเตือนใจให้เรานั้นได้กลับมาสู่การเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ให้ได้ให้เรากลับมากลายเป็นผู้ที่ทบทวนตัวเองให้เรากลับมากลายเป็นคนที่มีกำลังใจที่พร้อมจะเผชิญทุกอย่างท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงด้วยหัวใจที่รับรู้อยู่เสมอว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรักและเมตตาบ่าวอย่างพวกเราเหลือเกิน